การกลับเข้ามาทำหน้าที่ในสภาอีกครั้งของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็อาจจะเห็นได้นะคะว่าคำสั่งก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการพักสถานะทางการเมืองชั่วคราวการถูกยุบพรรคก็ไม่สามารถทำให้คุณธนาธรออกไปจากสปอตไลท์ทางการเมืองได้นะคะและในครั้งนี้กำลังกลับเข้ามาในฐานะกรรมาธิการเรื่องของงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความหมายอย่างไรช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะบทบาทล่าสุดนี่ก็น่าจับตามองไม่น้อยนะคะสำหรับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ ครับเข้ามาครั้งนี้จริงๆมีทุกปีนะครับกรรมาธิการชุดนี้ชื่อเต็มๆก็คือคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณนะครับปีไหนก็ว่ากันไปปีที่แล้วก็มีนะคุณณัฐาปีที่แล้วก็มีหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้แหละครับปีนี้คุณธนาธรเข้ามาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกว่าจะไม่เหมาะสมอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ข่าวได้รายงานไปเนี่ยนะครับคุณปรินาก็เป็นตัวแทนของฝั่งอาจจะเป็นฝ่ายรัฐบาลที่มาทวงถามถึงความเหมาะสมให้ช่วยตรวจสอบว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่มีชื่อคุณธนาธรเข้ามาแต่ถ้าจำกันไม่ผิดนะไม่กี่วันก่อนนี่แหละครับคุณวิษณุเครืองามขุนพลกฎหมายของรัฐบาลเองก็ถูกถามถึงกรณีนี้เหมือนกันนะครับสื่อมวลชนก็ไปถามว่าเสนอชื่อคุณธนาธรมาแล้วจะมีความผิดคลาดเคลื่อนอย่างไรหรือไม่เพราะว่าคุณธนาธรเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองโดยศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับตอนนั้นคุณวิษณุบอกว่าไม่น่าจะผิดอะไรเพราะว่าถูกตัดสิทธิทางการเมืองอย่างเช่นลงสมัครรับเลือกตั้งสิทธิในการสังกัดพรรคการเมืองแต่ว่าสิทธิในพลเมืองยังมีอยู่นะฮะคุณธนาธรก็เข้ามาครั้งนี้ก็เหมือนกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นในฐานะผู้มีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจหรือว่าเกี่ยวกับด้านการเงินต่างๆนานาถูกเสนอชื่อเข้ามาโดยพรรคก้าวไกลทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนะครับพรรคการเมืองอื่นก็เคยทำแบบนี้มาแล้วอย่างเช่นในคณะกรรมาธิการปปชก็มีการเสนอชื่อที่ปรึกษาที่มาจาก คนนอกไม่ใช่สังกัดพรรคการเมืองก็มีเหมือนกันนะครับ
แต่ก็ได้เห็นก็น่าจะได้เห็นบทบาทของคุณธนาธรอีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งนี้อย่างที่คุณอุรชัยอธิบายก็คือจะเข้ามาเกี่ยวข้องตรวจสอบกับวาระสำคัญด้วยเกี่ยวกับการตรวจสอบงบประมาณปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับผมเชื่อว่าน่าจะถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาเขาเรียกว่าเคาะ ตกแต่งให้มันเข้ารูปเข้ารอยอย่างน้อยๆก็เข้ารูปเข้ารอยในความคิดเห็นของกลุ่มที่มองไปในทิศทางเดียวกันกับคุณธนาธรนะครับถ้าเกิดว่าฟังจากเสียงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้คุณธนาธรดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าใช้ชุดนี้เป๊ะๆเลยใช้ร่างฉบับนี้เป๊ะเลยเนี่ยจะสามารถที่จะนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินหรือว่าทางเศรษฐกิจไปได้มากไปกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าที่ผ่านมาร่างพรบงบประมาณก็ไม่เคยถูกใช้อย่างเช่น ผ่านวาระแรกมาแล้วก็ไม่เคยถูกใช้ตามนั้นแบบเป๊ะนะครับทุกอย่างก็จะต้องเข้ามาสู่กระบวนการที่จะสรรหาความลงตัวความเหมาะสมของการใช้งบประมาณรายจ่ายต่อไปนะครับทางฝั่งรัฐบาลก็มีเหตุผลของเขาในการใช้งบประมาณทางคุณธนาธรเองก็มีความคิดเห็นของเขาในการใช้งบประมาณเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลานักข่าวไปถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรมันมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่แปลกใจครับที่คุณธนาธรจะแสดงความคิดเห็นสะท้อนออกมาว่าจะต้องมีการปรับบางส่วนในร่างงบประมาณฉบับนี้แน่นอนครับ
ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อเสนอข้อเสนอแนะของเรานะครับจะได้รับฟังจากผู้มีอำนาจเพราะเราเชื่อว่าการใช้งบประมาณตามแบบที่เสนอมา
คือที่คุณธนาธรพูดวันนี้เนี่ยนอกจาก
ใน วาระที่หนึ่งนั้นนะครับ
ช่วงที่หยิบยกมานี้สั้นๆเนี่ยนะครับ
ไม่ทำให้ประเทศไทยไปไกลกว่านี้ได้
ยังมีช่วงที่กล่าวถึงเงินกู้
และจะเป็นภาระของลูก
ว่าจะกลายเป็นภาระ
ผมเรียนทุกท่านอย่างนี้นะครับ
ต่อไปในอนาคตโดยที่กู้มาแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
หนึ่งจุดเก้าล้านล้านบาทที่มีออกแบบในรูปแบบพรกนะครับ
คุณธนาธรในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์ทางธุรกิจ
รวมกับเงินกู้อีกประมาณหกแสนล้านบาทใน
เชื่อเหลือเกินว่าคงไม่ได้มองเงินกู้เป็นผู้ร้าย
เงินกู้โดยตัวมันเอง
นะครับเงินกู้ก็มีข้อดีของเงินกู้เพียงแต่ว่าในมุมมองคุณธนาธรแล้วกันนะครับในความคิดเห็นของเขากู้มาต้องสร้างผลกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะการตัดสินใจว่าจะออกความเห็นอย่างไรก็คงจะมีความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณซึ่งก็อาจจะดูช็อตต่อไปว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าแต่ทั้งหมดนี้บทบาทของคุณธนาธรก็คงจะแยกไม่ออกกับการสู้ศึกเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับคือที่เราหยิบยกคุณธนาธรมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เนี่ยเพราะว่าคุณธนาธรหลังจากถูกตัดสิทธิทางการเมืองนะครับ อาจจะถูกคาดหวังจากบางกลุ่มจุดยืนทางการเมืองผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับคาดหวังว่าคุณธนาธรน่าจะถอยฉากออกไปจากสปอตไลท์การเมืองแล้วกลายเป็นว่าตั้งแต่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองยุบพรรคอนาคตใหม่ พรรคอนาคตใหม่กลายเป็นอดีตตอนนี้กลายเป็นสองขาขาหนึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นำพรรคก้าวไกลอยู่ตอนนี้นะครับขณะที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ตอนนี้กลายเป็นแกนนำของคณะก้าวหน้าสองขานี้ขับเคลื่อนงานทั้งในสภาและนอกสภาจะว่าคู่ขนานกันก็เป็นการคู่ขนานที่อาจจะเชื่อมโยงทางอุดมการณ์และความคิดและในตัวคุณธนาธรเองที่พูดคุยกับสื่อมวลชนวันนี้คุณผู้ชมครับมีบางช่วงที่สำคัญแล้วก็ชวนฟังมากเป็นการแสดงความคิดเห็นถึงศึกเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมีขึ้น ครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะคุยกับสื่อมวลชนในเรื่องในบทบาทความเป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างงบประมาณแล้วในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นยังมีความน่าสนใจคุณธนาธรถือโอกาสในการเชื้อเชิญ บุคคลที่ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับในนามของคณะก้าวหน้าเข้ามา เล่นการเมืองท้องถิ่นว่าง่ายๆนะครับ ใช้โมเดลคล้ายๆกับพรรคอนาคตใหม่ในอดีตคล้ายอย่างไรลองฟังทัศนะของคุณธนาธรครับ
ชัดการเมืองระดับชาติสสจำเป็นต้องสังกัดพรรคการเมืองแต่ผู้ลงสมัครนายกหรือว่าสมาชิกขององค์กรสมาชิกสภาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองพวกเราคณะก้าวหน้าจึงชักชวนคนที่มีเป้าประสงค์อยากจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาช่วยกันทำงานไม่ต้องรอให้คนอื่นทำงานนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ท่านไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกหลานของนักการเมืองเป็นคนมีนามสกุลใหญ่โตเป็นคนมีชื่อเสียงเงินทองเอาคนธรรมดานี่แหละครับมาเปลี่ยนแปลงการเมืองด้วยกัน นะครับในนามของคณะก้าวหน้าที่ไม่ใช่เป็นพรรคการเมือง นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดนะครับเราไม่ได้มีการเมืองเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับมาแล้วมากกว่าเจ็ดปีบางแห่งถึงสิบปีด้วยกัน ถ้าจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ต้องรอให้เลือกตั้งระดับชาติอีกครั้งเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเริ่มได้ที่บ้านเกิดของตัวเองเริ่มได้ที่การเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมาถึง
<laughs> นี่เป็นโมเดลแบบที่อดีตพรรคอนาคตใหม่เคยใช้นะครับ ตอนนั้นก็ใช้ผู้สมัครที่บางคนบอกว่าโอ้โหโนเนมมาก ไม่รู้จักเลยรู้แต่ว่านี่แหละอนาคตใหม่ก็เลยเลือก นี่แหละอนาคตใหม่ที่มีธนาธรนำก็เลยเลือกประมาณนั้น ได้คะแนนเสียงเป็นกอบเป็นกำเพราะความเป็นอนาคตใหม่ความเป็นธนาธรบางคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่มีอนาคตใหม่ไม่มีธนาธรจะได้คะแนนเสียงแบบหักปากกาเซียนแบบนั้นหรือเปล่า ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับเลือกตั้งท้องถิ่นดูเหมือนคุณธนาธรก็ใช้ความเป็นคณะก้าวหน้า กับความเป็นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ดึงดูดคนพื้นที่
ค่ะ
ให้เป็นโมเดลเดียวกับอดีตพรรคอนาคตใหม่ สู้ศึกเลือกตั้งท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คงได้เห็นการขับเคี่ยวที่กำลังจะสะท้อนภาพการเมืองไทยเนี่ยผ่าน การเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ ก็คงจะต้องติดตาม
ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ